ในปี 2568 นี้ ฟ้าเปิด 12 ปีจะมี 1 ครั้งสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกงรณกรกับรายการ9ศรัทธา ตอนนี้ยืนอยู่กับอีกหนึ่งอันซีนของจังหวัดหนองคายนะครับหรือเรียกว่าพระธาตุร่าหนองนะครับที่ชาวจังหวัดหนองคายให้ความเคารพและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอันซีนหนึ่งของจังหวัดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าติดริมโขงนะครับในพระธาตุกลางน้ำจะอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าราศีเมถุนของปี 2568 นี้ผมอาจารย์เกงรณกรจะพยากรณ์กันยังไงผ่านมาแบบหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาของปี 67 ที่ผ่านมาแต่ปีนี้เรียกว่าเป็นปีที่จะมีอะไรเปิดในเรื่องของหน้าที่การงานไปดูในช่วงต่อไปครับในปี 2568 นี้ฟ้าเปิด 12 ปีจะมี 1 ครั้งสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมแน่นอนครับว่าคุณจะต้องฉวยโอกาสในปี 2568 นี้ให้แบบเต็มที่นะครับเพราะว่ากลางปีแรกเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางปีเนี่ยนะครับผมสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นอะไรที่สามารถปลดล็อกเรื่องของการทำงานได้ทั้งหมดเลยนะครับผมและแน่นอนเมื่อปลดล็อกไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตามมานั่นคืออะไรครับช่วงถัดไปคือช่วงของการเงินเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ